เมื่อบอสกับซ้อไลฟ์ตรงกันเนาะค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมความน่ารักของซ้อแอนก่อนค่ะ
เจอกันนะอรดี งดอรดีหลายวันเหมือนกันเพราะว่า ไม่สบาย ไม่ไกลอะค่ะ กับห้ามเดินกอดคอขึ้นรถเอา มีงานเสร็จ
คลิปไงคลิปไงเออ
คลิปเด็ด อืมปล่อยไทยดีเนาะ
แม่นมแม่นมเหมือนมาเอาคลิปเฉยๆ
ผมฟูหงุดหงิดปะ
ก็ไม่พูดเลยหรอ
มันฟูอยู่กับไอ้ตะบอกมันไม่ฟูนะ
มันฟูเพราะพี่แอนคิดเองไง คนจับผมเหมือนกัน เออเออคิดว่าดีน้ำเขา มันก็บ่หนักข้อนะอันนี้ก็บ่หนักข้อ
ไม่ให้ดีเขาบอก ใครจะเลี้ยงไอติมบอกมา มาบินขอนแก่นวันไหนครับ ถ้าจะฟังเรื่องวิชาการไปดูก็ ถ้าก็สิจมของเล่าไปแล้วว่าเล่าเหนื่อย ผมทำทุกอย่างนะครับผมทำแบบนี้นะครับอันนี้ช่วงนี้ก็เตรียมงานนะคะ ก็จะเหงาหน่อย ก็บอกแล้วว่าให้มางานด้วย
ไปให้กำลังใจบอสต่อค่ะพี่น้อง ไปชมความน่ารักของบอสค่ะ
ขอบคุณพลังบวกจากแม่นะครับ มันก็คนเหมือนกันเนาะบางทีมันก็ บางทีมันก็มีวันที่อ่อนแรง มือที่ อ่อนแอ แต่ครับมันอยู่ได้ก็ย้อนทุกๆคนนี่แหละ อืมเดอะเซิร์งอีสาน ครับ ถ้าอยู่สระแก้วคือเก่าเด้อศิริชัยให้กำลังใจตลอดมาขอบคุณครับ ขอบคุณแม่สมใจ สวัสดีค่ะน้องบ่าว สวัสดีพี่เรือนแก้วนะครับ แม่วาสนาหล่อและรวยมาก อืมสาธุครับ ดูทั้งสองเลยครับ รักที่เป็นตัวของบอยนั่นแหละครับผม ชอบในการเป็นผู้นำของบอสมากครับ ให้กำลังใจตลอด ขอบคุณครับ
กดไลก์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อค่ะ